ไม่มีเขี้ยวหมูป่ากับ Fix ศูนย์จุดห้า
เออไปดิ
ก็เล่นแอมโบได้
ไม่ยากนะ
ของสวมใส่ลด delay รวม เก้าสิบเอ็ด
เป็นหัว Racing Cap Deck สี่ Deck สามนะครับโดโลเมสนะ Deck บวกห้านะ แว่น New Wave นะ เป็นปาก Angel Balloon combo กับปีกนะ ปากนี่จะลด delay ทั้งหมด สิบแปด นะครับ ทุกๆ dex ยี่สิบ จะลด delay สามนะ ผม dex ร้อยยี่ก็หก combo นะ หก สามสิบแปด ลด delay สิบแปด นะครับ เสื้อเป็นเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ลด delay สิบห้า นะ อ่าธนูเป็นบวกสิบสอง นะครับ เป็นสอง Wonder ล็อก delay นะ บวกสิบสอง ได้ทั้งหมดสี่ combo นะครับ ทุกสามอัปเกรดจะลดสี่ delay นะครับ ได้ทั้งหมดสี่ สี่ combo ก็สิบหกนะครับ รองเท้าเป็นรองเท้า fix นะ รองเท้าเนี่ยจะลดได้ทั้งหมดจุดเจ็ดนะ ประดับสองข้างเป็น Illusion นะ อีกข้างเป็น Illusion combo คือได้ลด fix นะครับ ศูนย์จุดสาม ปีกปีกใส่ Ranger สองนะ เพิ่มความแรงนะ Ranger สองนี่ผมจะใส่ส่วนปีกแล้วก็ส่วนหัวนะครับ ว่ามันหู skill นะครับ นี่แอมโบแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อัพถ้าใส่กับ upper แหละบวกอีก สิบห้า นะครับตาใส่เป็น reload นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ reload อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shadow สามส่วนเป็น reload หมดเลยนะ ลด delay สิบห้า ประดับสองครั้งเจาะร้อย
Test damage กับเสาพร
นี่ดูความไวยังไงฮะ เล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะเออนี่ไม่มีเขี้ยวหมูนะดูความไวอะเนี่ยห้าดอกอะโอ้หมดเลยอะนี่ขนาดไม่มีเขี้ยวหมูครับ
Test damage บอสกูมเลือดสามล้าน
โอ้ดอกสามหมื่นว่ะคิดว่าปิดได้นะเอาละสามหมื่นอะ
Test damage เฟนเรียเลือดยี่สิบล้าน
เบอร์การ์ด drop มาสองใบว่ะ
Test damage ตาเขียวเลือดสี่สิบสองล้าน
อ่าโอเคแต่โดนว่ะเออไปดิ ไม่ยากนะ
สำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนมาหาผมได้หลังตีบวกผ่อน หรือทัก Facebook ปอนเศรษฐวุฒิ รับจำนำของแร่ รับจัดหาของ รับทำของ เซิร์ฟเวอร์ทอ ขอบคุณครับ